สวัสดีค่ะ Pimmie US in UK นะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาเปรียบเทียบคำศัพท์ หรือว่าคำแตกต่างข้อแตกต่างกันนะคะ ระหว่างอังกฤษนะคะ แล้วก็อเมริกันนะคะ ว่ามีอันไหนแตกต่างกันบ้าง วันนี้นะคะพิมพ์ก็จะมาแชร์ความแตกต่างระหว่างบ้านอังกฤษและบ้านอเมริกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนกันนะคะค่ะ ข้อแรกนะคะ อันแรกคือคนอังกฤษนะคะจะมีราวตากผ้านะคะ คือหมายความว่าคนอังกฤษจะทำคล้ายๆไทยเลยนะคะ คือเวลาแดดออกเนี่ยเขาจะนำผ้าออกไปตากนะคะ ข้างนอกหรือว่าตากราวตากผ้านะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้เครื่องอบนะคะ แต่คนอเมริกันนะคะจะไม่ตากผ้านะคะ และจะไม่มีราวตากผ้าในบ้านเลยนะคะ หรือว่านอกบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนอเมริกันจะอบผ้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็นิยมอบผ้ากันมากนะคะ ถ้าทุกคนไปที่อเมริกานะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าเขาจะไม่มีราวตากผ้าเลยเหมือนที่นี่ค่ะ เหมือนที่พิมพ์อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ที่บ้านพิมพ์ก็ใช้เครื่องอบผ้าตลอดนะคะ ว่าแฟนไม่ให้ตากผ้า แต่เวลาพิมพ์ไปที่บ้านเพื่อนคนอังกฤษนะคะ เขาก็จะเอาผ้าออกมาตากตามราวตากผ้าหรือตามฮีตเตอร์นะคะ แต่ว่าแฟนพิมพ์เขาไม่ให้ตากเขาบอกว่ามันไม่สวยงามตามฮีตเตอร์หรืออะไรมาพาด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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบอีกอย่างเขาก็ไม่นิยมตากผ้าด้วยค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษนะคะ วิธีตากผ้าของเขาคือเขาจะตากทั้งผืนเลยนะคะ คนอังกฤษเขาตาก แล้วก็แบบเอาหัวหย่อนลงนะคะ สมมติว่าเสื้ออย่างเงี้ยเขาจะเอาชายมันขึ้นแล้วก็หัวออกแล้วก็กางแบบอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อตัวหนึ่งตัวใหญ่เท่านี้เขาก็จะตากแบบนี้แหละค่ะ ตากเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเขาไม่ได้ใส่ไม้แขวนนะคะ คนอังกฤษก็ตากผ้าแบบแปลกๆเหมือนกันเนาะ ถ้าสังเกตว่าเหมือนตอนนี้ที่พิมพ์อยู่ที่อังกฤษใช่ไหมคะ จะมีอเมริกันแล้วก็คนอังกฤษใช่ไหมคะ เวลาพิมพ์ขับรถไปเนี่ยพิมพ์จะรู้เลยว่าบ้านหลังไหนเป็นบ้านอเมริกัน หรือบ้านหลังไหนเป็นบ้านของคนอังกฤษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูจากราวตากผ้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นจะเข้าช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ หน้าร้อนจะจะมีแดดออกแล้วก็เขาจะเอาผ้าออกมาตาก ถ้าเห็นบ้านหลังไหนเอาผ้าออกมาตาก แสดงว่าบ้านหลังนั้นเป็นคนอังกฤษ แต่ถ้าเป็นคนอเมริกันนี้จะไม่เห็นไม่มีเลยนะคะว่าเขาเอาผ้าออกมาตากเขาแล้วเขาทำยังไงแล้วเขาไม่ตากผ้าคนอเมริกันก็คือเขาจะซักแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตู้หนึ่งเป็นตู้อบนะคะ อบแล้วคือแห้ง แห้งคือร้อนๆออกมาเลยค่ะ แล้วก็พับทันทีแล้วก็จะเรียบ แล้วคนอเมริกันไม่ชอบรีดผ้าด้วยนะคะ เขาจะไม่รีดผ้าเลย เพราะว่าเขาจะนิยมอบแล้วก็ออกมาแล้วก็เรียบหรือไม่ก็สะบัดสะบัดละแล้วก็อีกอย่างนะคะ คือเวลาที่เขาซักผ้าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรืออะไรเขาไม่มีตู้อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปใช้บริการศูนย์บริการเป็นตู้อบผ้านะคะ ที่อเมริกานี่จะเยอะมากคือเป็นตู้ซักผ้าอบผ้าหยอดเหรียญค่ะ แม้แต่ในค่ายทหารอเมริกันนะคะ ก็จะมีตู้อบผ้าและตู้ซักผ้าขนาดใหญ่มากเลยค่ะ สามารถแบบซักผ้านวมทีละผืนใหญ่ ๆ เข้าไป ผืนสองผืนได้เลยค่ะ แบบตู้ใหญ่มากแล้วก็อบแล้วก็แห้งทันที ถ้าทุกคนดูรายการในทีวี หรือว่าดูหนังในทีวีค่ะ ที่เขาจะเข็นตะกร้าเดินไปใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือจะเป็นรถเข็นตะกร้า คือจะมีตู้ซักผ้า ถ้าเกิดว่าหมดโควิดนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปถ่ายให้ดูนะ ในค่ายเขาจะมีตู้อบผ้านะคะ ตู้ซักผ้าคือหยอดเหรียญคือเป็น ห้องอบผ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ มีมีตู้แบบเยอะเป็น ยี่สิบสามสิบ อันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูของที่บ้านนะคะ แต่ของพิมพ์จะเป็นเครื่องเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าแยกกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเครื่องซักผ้านะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ ที่คนอังกฤษเขาจะทำเป็นช่องอย่างนี้นะคะ ช่องเล็กๆ คือเราไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องใหญ่ได้กว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาทำช่องให้แค่นี้เนาะ แต่ถ้าเป็นที่อเมริกาเครื่องซักผ้าจะใหญ่กว่านี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะตั้งแล้วก็เอาใส่สองชั้นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องอบผ้าแห้งนะคะ เราอบยังไงใช่ไหม แล้วก็เวลาซักผ้าเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็เอาผ้าใส่เข้าไปในนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะผ้าใส่เข้าไปแล้วก็เอาชีสใส่นะคะ แล้วก็ มันก็จะออกมาในนี้ค่ะ น้ำที่ปั่นแห้งจะถูกบีบเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็เททิ้ง เททิ้งได้เลย เหมือนอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถเททิ้งได้เลย จากนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่แห้งเราก็เอาเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ อบแล้วมันก็จะแห้งสนิทเลยนะคะ อันนี้เหมือนที่พิมพ์อบแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะแห้งสนิทอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนเราตากเลยค่ะ จะใส่อันนี้เข้าไปด้วยค่ะ เป็นแผ่น แผ่นเนี่ยค่ะ ไม่ให้ผ้ายับมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ใส่เข้าไปเป็นแผ่น เป็นชิ้นอย่างนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไปในก่อนที่เราจะอบนะคะค่ะ อันต่อไปนะคะ เวลาไปอเมริกานะคะ ห้องน้ำสาธารณะนะคะ ห้องน้ำสาธารณะของคนอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นปกติแหละค่ะ เหมือนของที่ไทยนะคะ คือเป็นห้องน้ำแล้วก็เปิดเข้าไปก็คือมีประตูมิดชิดอะไรปกติ แต่ว่าห้องน้ำของคนอเมริกันนะคะ จะมีประตูนะคะ เหมือนกับว่าประตูสูงๆค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมเวลาเข้าไปในห้องน้ำแล้วประตูบางอันนี่สูงเท่าหัวเข่าเลยนะคะ แบบบางทีก็แบบตกใจเวลานั่งก็แบบแอบหวาดระแวงนะคะ คือเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อความปลอดภัยหรือว่า safety อะไรค่ะ แล้วว่าระหว่างช่องห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่ติดกันเนี่ย ระหว่างรอยต่อค่ะ เขาจะมีรูด้วยนะคะ เวลาเดินผ่านเนี่ย เดินมองเข้าไปจะเห็นคนข้างในเลยนะคะ ว่าทำอะไร แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะ คนอเมริกันคือห้องน้ำเขาจะเป็นรู คือเห็นได้ปกติเลยค่ะ ว่ามีคนอยู่หรือไม่มีคนอยู่ เวลาเราเดินผ่านเนี่ยจะเห็นตลอดเลยนะคะ คือเขาก็ไม่ได้สนใจกันนะคะ ว่าจะมาแอบดูอะไรเงี้ย เหมือนพิมพ์เข้าไปในค่ายอย่างเงี้ย ห้องน้ำในค่ายก็จะเป็นเหมือนที่อเมริกาเลยค่ะ คือจะสูงสูงจากพื้นอย่างเงี้ยค่ะ พื้นประตู คือเวลาเรานั่งลงไปแล้วก็จะเห็นหมด พี่ไรเกอร์น่ะ เวลาเข้าเข้าไปห้องน้ำกับแม่เนี่ยจะชอบลอดคอออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เด็กๆเนาะเขาก็เล่นเนี่ยแบบลอดคอออกไปต้องคอยดึงไว้อะไรเงี้ยค่ะ คือแบบจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่อเมริกานะคะจะมีแผ่นรองก้นนะคะ เหมือนกับว่าที่เป็นกระดาษนะคะ เวลาเดินเข้าไปในห้องน้ำทุกที่นะคะที่เป็นห้องน้ำสาธารณะที่อเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าไปถึงอเมริกาปุ๊บคุณเหยียบลงไปเลยที่สนามบิน มองเลยค่ะตรงแผ่นผนังเขาจะมีที่ดึงออกมาแล้วก็เอารองรองก้นแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปห้องน้ำทุกที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นตามแมคโดนัลล์ตามร้านอาหารเขาจะมีแผ่นรองก้นพิมพ์จะชอบมากเลยเวลาไปอเมริการู้สึกว่าสะอาดเนี้ยค่ะ คือแบบดึงออกมารองแล้วก็นั่งเวลากดลงไปมันก็จะลงไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีแผ่นรองก้นทุกอันนะคะที่อเมริกา แต่ที่อังกฤษจะไม่มีนะคะ ค่ะต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะที่แตกต่างกันคนอังกฤษนะคะ หรือว่าบ้านที่อังกฤษนะคะก๊อกน้ำเขาจะแยกเป็นสองอันค่ะ คือก๊อกน้ำเย็นแล้วก็ก๊อกน้ำร้อน พิมพ์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนอังกฤษเขาถึงแยกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงแยกกัน นี่ค่ะก๊อกน้ำของคนอังกฤษนะคะ เขาจะมีสองอันนะคะ คืออันนี้คือน้ำร้อน hot อันนี้คือน้ำเย็น cold นะคะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำสองอันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้คือร้อนมากเลยนะคะ ถ้าเปิดนี่จะร้อนแบบควันขึ้นเลยนะคะ นี่เริ่มร้อนแล้วเนี่ย อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ เย็นนี้คือเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะควัน พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ พิมพ์ก็จะใช้วิธีต้องมี อันนี้ค่ะ ต้องมีแก้วน้ำนะคะ เวลาพิมพ์จะผสมน้ำก็ผสมน้ำร้อนกับน้ำเย็นเลย เวลาจะล้างมืออะไรมันก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ พิมพ์จะใช้วิธีนี้เอา เพราะมันเพราะอย่างนั้นจะร้อนมากแล้วก็เย็นมาก เย็นเจี๊ยบแล้วก็ร้อนแบบลวกมือเลยนะคะ เขาจะมีสองอันนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำสองอันไม่ว่าหรือว่าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เขาเคยชินแล้วก็ใช้แบบสมัยก่อนเขาใช้อย่างนี้หรือว่ายังไงเขาก็ใช้มาเรื่อยๆแต่ว่าบ้านอังกฤษทุกบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นที่อเมริกานะคะ ก็จะเป็นปกติค่ะ จะมีก๊อกน้ำร้อนก๊อกน้ำเย็น แต่ว่าจะมีก๊อกตรงกลางอันเดียวนะคะ เวลาเราเปิดใช่ไหมคะ เปิดมันก็จะเป็นแบบอุณหภูมิอุ่นไปเลยค่ะ คืออุณหภูมิพอเหมาะ คือมันจะมีก๊อกเดียวแล้วก็ร้อนกับเย็นแล้วก็เปิดมันก็จะอุ่น ส่วนอันนี้จะเป็นลักษณะก๊อกของคนอเมริกันนะคะ จะเป็นหัวเดียวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีสอง อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ อันนี้คือน้ำร้อน เวลาเราเปิดเราก็เปิดสองอันพร้อมกันเหมือนเดิม ผสมกันไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ บ้านที่อังกฤษนะคะ ที่อังกฤษนี้เขาจะมีสวิตช์ในแผงเต้ารับนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราจะเสียบไฟหรืออะไร เราต้องกดปุ่ม มันจะมีปุ่มปิดปุ่มเปิดไฟก่อนนะคะ แดงคือเปิด ปิดคือขาวอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นปลั๊กนะคะ ถ้าเราปิดอย่างนี้ มันก็จะปิดนะคะ เวลาเราเสียบเข้าไปเราต้องเปิดตลอด ได้ยินไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีสามรูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะปิดก่อนนะให้ดู ปึ๊บ พอเปิด เห็นไหมคะไฟถึงจะเข้าถ้าเกิดเราปิดนี้ไฟจะไม่เข้าเลยนะคะ มันจะเป็นเต้ารับที่เป็นสีแดงแบบนี้นี่ค่ะปลั๊กนะคะจะมีสองอันอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นปลั๊กของคนอังกฤษนะคะปลั๊กบ้านอังกฤษนะคะจะมีสามอันหัวอันที่สามนี่จะเป็นหัวใหญ่ๆนะคะเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นของอเมริกันนะคะคือปลั๊กอเมริกันจะเป็นอย่างนี้ค่ะจะมีสองอันนี่นะคะ อันนี้คือปลั๊กเสียบ iPhone นะคะ iPhone ที่ผลิตจากอเมริกาปลั๊กจะได้แบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็น iPhone ที่ผลิตจากอังกฤษปลั๊กจะได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะตลกไหม <laughs> แล้วเวลาที่พิมพ์มีปลั๊กของอเมริกาอย่างนี้ใช่ไหมคะสองอันมันจะเสียบเข้าปลั๊กอังกฤษไม่ได้นะคะพิมพ์ต้องไปซื้อตัวนี้นะคะมาต่อนะคะเพื่อที่จะพ่วงให้เป็นปลั๊กอังกฤษนะคะก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นปลั๊กอังกฤษเสียบได้เลยนะอันนี้ของ iPhone ที่ผลิตมาไม่ต้องแปลงไฟนะคะสามารถเสียบได้เลยค่ะเพราะว่า iPhone เหมือนเขาทำผลิตมาให้ใช้ได้ทั่วโลกแต่ว่าปลั๊กแค่ปลั๊กค่ะจะแตกต่างกันเหมือนปลั๊กที่ไทยก็เหมือนกันก็จะแตกต่างกันนะคะเนี่ยค่ะก็จะเสียบปลั๊กอังกฤษได้เลย ก็ถอดออกค่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะคือเรื่องประตูนะคะประตูที่อังกฤษนะคะจะไม่มีกลอนนะคะทุกคนคือประตูห้องนอนทุกห้องค่ะจะไม่มีกลอนล็อกหรือไม่มีลูกบิดอะไรทั้งสิ้นนะคะคือเปิดประตูเข้าไปสามารถเปิดเข้าได้เลยพิมพ์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่อังกฤษเขาไม่ทำกลอนล็อกประตูนะคะแต่ที่อเมริกาจะมีกลอนล็อกนะคะเหมือนที่ไทยเลยค่ะเราต้องล็อกห้องใครห้องมันใช่ไหมคะที่อังกฤษคือไม่มีเลยค่ะเปิดเลยค่ะใครจะเดินเข้าห้องใครก็เดินได้เลยคือเปิดแต่ว่าที่จะมีกลอนอันเดียวคือจะมีห้องน้ำนะคะที่สามารถล็อกได้นอกนั้นห้องนอนพิมพ์เนี้ยสี่ห้องเนี้ยไม่มีห้องไหนที่ล็อกได้เลยคือเปิด มีแค่มีแค่ลูกบิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดเข้าไปเลย อันนี้คือประตูห้องนะคะจะไม่มีกลอนค่ะเห็นไหมคะ ไม่มีที่ใส่ แล้วก็ปิดแค่นี้ค่ะ ไม่มีกลอนล็อกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นประตูห้องน้ำนะคะถึงจะมีตัวล็อกตัวนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นประตูห้องนอนจะไม่มีตัวล็อกเลยนะคะ นี่ประตูห้องน้ำเนี่ยค่ะบ้านอังกฤษจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนข้อที่ห้านะคะคำสุดท้ายนะคะการบอกเวลานะคะการอ่านเวลาของคนอังกฤษนะคะจะอ่านค่อนข้างแตกต่างกับที่ไทยนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะเล่าให้ฟังคือเป็นยังไงบ้างการอ่านเวลาก็จะมีสองแบบคือ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม ใช่ไหมคะคือคือเขาจะนับเป็นแค่สิบสองนะคะการอ่านเวลาของคนอังกฤษและคนอเมริกันนะคะจะลงท้ายด้วย เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม เหมือนกันค่ะสมมตินะคะว่ามีสิบสองอย่างเงี้ยสมมติตีหนึ่งเงี้ยก็จะเป็นหนึ่ง เอ เอ็ม สอง เอ เอ็ม สาม เอ เอ็ม ก็จะไล่ไปค่ะพอถึงบ่ายก็จะเป็นบ่ายโมงก็จะเป็น หนึ่ง พี เอ็ม สอง พี เอ็ม ก็คือพอตกมาเที่ยงอย่างเงี้ยสี่ทุ่มก็จะเป็น สิบ พี เอ็ม อะไรเงี้ยสิบ พี เอ็ม สิบเอ็ด พี เอ็ม อะไรเงี้ยค่ะก็จะนับวนไปอย่างเงี้ย เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะคะของชาวอังกฤษและชาวอเมริกันแต่ข้อแตกต่างคือชาวอังกฤษนะคะเวลาบอกเวลาการบอกเวลาจะไม่เหมือนที่อเมริกานะคะสมมติว่าที่อเมริกาเขาจะบอกว่า ก็จะอ่านตามปกติเลยค่ะ สมมติว่าตอนนี้นะคะหกโมงตอนนี้ละตอนนี้เวลาจริงเลยนะคะ คือพิมพ์อัด อัดคลิปอยู่นี่คือหกโมงกับสี่สิบห้าเนาะสมมติว่าหกโมงสี่สิบห้าแล้วกันเนาะคือหกโมงสี่สิบห้านี้ คนอเมริกาก็จะบอกว่า six p m ก็คือจะเป็น หกจุดสี่ห้า เลยค่ะ ก็จะเป็นหกโมงสี่สิบห้าเลยนะคะสำหรับคนอเมริกันนะคะ แต่ว่าคนอังกฤษจะอ่านเวลาแบบนี้ค่ะทุกคนจะอ่านเป็นแบ่งทุก สิบห้า นะคะเขาจะเรียกว่า quarter นะคะ คือ สิบห้า สิบห้า คือ คือ สิบสอง หา สาม นี่นับเป็น สิบห้า สาม หา หก สิบห้า คือเขาจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะคะ เวลาอ่านเงินของคนอังกฤษนี่คือเขาใช้จริงๆนะคะทุกคนใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกคนจะใช้แบบนี้หมดเลยค่ะ คนอังกฤษไม่ว่าจะโทรไปหาหมอหาอะไรจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่าเขาใช้คำว่าอะไร สมมตินะคะว่าตอนนี้จะทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ คนอังกฤษเขาอ่านว่าอะไรทุกคนรู้ไหมคะเขาจะไม่อ่านว่าหกโมงสี่สิบห้าเหมือนเหมือนเรานะคะ หรือว่าเหมือนอเมริกันนะคะ เขาจะอ่านว่าอีก สิบห้า นาทีจะหนึ่งทุ่มหมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาจะบอกว่า
Quarter to seven.
คือหมายความว่าอีก สิบห้า นาทีจะถึงหนึ่งทุ่มเขาจะอ่านอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือพิมพ์จะงงมากต้องเวลาโทรไปหาหมอพิมพ์จะจะจะแปลงก่อนนะคะ แปลงสารก่อนว่าเขาพูดอะไรนะเขาแปลงว่าอะไรนะ แล้วหมอนะจะชอบนัดแบบ ห้าสิบห้า หรือว่า ห้า นาที ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาถึงชอบนัดอย่างนี้ ส่วนมากนะคะ เวลาพิมพ์โทรไปหาหมอหมอจะนัดว่าบ่ายสามห้าสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่บอกว่าให้บ่ายสามห้าสิบห้ามาหาหมอนะ เขาจะไม่พูดอย่างนี้นะคะ เขาจะบอกว่า ให้ you มาหาหมอเวลาอีก ห้า นาทีจะสี่โมงให้หมอนั้นแล้วเขาก็จะบอกว่า five minutes to four สมมติว่าอีก ห้า นาทีจะสี่โมงเย็นเขาจะบอกว่า five minutes to four นะ แล้วสมมติว่ามันเลยมาอย่างนี้ล่ะเขานับยังไง สมมติว่าสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน สมมติว่าสี่โมงสิบนาทีนะคะสี่โมงสิบนาทีนี้คนอังกฤษนะคะเขาจะอ่านว่า four past ten หมาย past หมายถึงว่ามันเลยมาแล้ว แปลเป็นไทยเรียกว่าสี่โมงเลยมาแล้ว สิบ นาที แบบนี้ค่ะ เขาจะบอกแบบนี้ตลอดทุกคนต้องแบบทำความเข้าใจว่าที่เขาพูดหมายถึงอะไรคือ four past ten อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเขาจะอ่านทีละแบบอ่านอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ <laughs> พิมพ์งงมากเลยทำไมทำไมทำไมต้องอ่านยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการบอกเวลานี่พิมพ์จะงงมากของคนอังกฤษ เวลาพิมพ์โทรไปหาหมอทีไรหมอจะหมอจะบอกว่า โอเค มาหาฉันนะ อีก สิบ นาทีสี่โมง อีก ห้า นาทีสี่โมง อีก สิบห้า นาทีสี่โมง หรือไม่ก็จะบอกว่าสี่โมงเลยไปอีก สิบ นาทีนะสี่โมงเลยไปอีก สิบห้า นาทีก็จะบอกอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่า fifteen to four ten to four five to four หรือไม่ก็จะเป็น ten past four fifteen past four อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่ามันเลยมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะประมาณเนี้ยค่ะ คือจะอ่านเป็นแบบ งงมากโคตรงงเลยค่ะ งงงงงงจริง ๆ ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่นะคะ ขนาดโทรไปหาหมอก็ค่อนข้างบ่อย แล้วก็อยู่นี่มาเจ็ดปีก็ยังแบบไม่ชินกับการอ่าน บอกเวลาของคนอังกฤษเลยค่ะ คือจะงงพิมต้องถามหมอย้ำอีกครั้งหนึ่งบ่ายสามห้าสิบห้าใช่ไหม สี่โมงสิบใช่ไหม ต้องถามถามหมอเป็นภาษาการอ่านเวลาทั่วไป เออ อันนึงลืมเล่าให้ฟังคือเรื่องชั่งน้ำหนักนะคะ คนอังกฤษนะคะเขาชั่งน้ำหนักเขาจะมีเป็น stone ด้วยนะคะว่าคือประมาณน้ำหนักเป็นกิโลกรัม แล้วก็จะมีเป็น stone stone คือหนักนะคะ เป็นประมาณ สิบ กิโลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบกี่ stone กี่ stone อะไรเงี้ย ทุกคนลองเปิดเปิดมาตราวัดดูนะคะ ว่าเขาจะเรียกอะไรเหมือนตอนนั้นมีคนโทรมาเรื่องเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ถามว่าเครื่องซักผ้าอยู่หนักกี่ stone พิมก็งงมากอะไรกี่ stone คืออะไร <laughs> แบบโคตรโคตรงงเลยคือแบบอะไรอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเขาจะใช้อย่างนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือใช้ในชีวิตจริงชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ คือไม่ใช่ว่าเป็นการเรียนเฉยๆนะนี่คือใช้ชีวิตจริงแล้วค่ะของคนอังกฤษและคนอเมริกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ คือการอ่านเวลาของทหารนะคะ เหมือนแฟนพิมพ์เนี้ยเวลาเขาบอกเวลานะคะของทหาร สมมติว่าบ่ายสองทุกคนรู้ไหมคะว่าบ่ายสองทหารเขาอ่านเวลาเขาอ่านยังไง เขาจะบอกว่า one thousand four hundred คือจะอ่านว่า พันสี่ร้อย และเวลาเขียนไม่มีจุดด้วยนะคะ เขียน พันสี่ร้อย เลยค่ะ พิมพ์เคยถามแฟนว่าทำไมเขาถึงเขียนแล้วไม่มีจุด สมมติว่า สิบสี่นาฬิกาเราจะเขียน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ทหารเขาไม่ได้เขียนอย่างนั้น ทหารเขาจะเขียนว่า พันสี่ร้อย เลยค่ะ แล้วพิมพ์ก็ถามเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าเป็นการเขียนเวลาที่ไม่ให้คลาดเคลื่อน คือบางคนอาจจะฟังผิด สมมติว่าบอกว่าเอ่อ โฟร์ พี เอ็ม อะไรเงี้ย บางคนอาจจะเข้าใจว่า อ๋อ เป็น โฟร์ เอ เอ็ม หรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ บางคนบอกว่า เท็น พี เอ็ม หรือว่าเป็น เท็น เอ เอ็ม ก็คือถ้าบอกว่า เอ เอ็ม พี เอ็ม เขาบอกว่าจะค่อนข้างงง เพราะฉะนั้นทหารเขาก็จะอ่านเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าเขาจะเติม hundred เข้าไป กี่พัน กี่พันเข้าไป สมมติว่าบ่ายสาม เขาก็จะบอกว่า one thousand five hundred บ่ายสอง one thousand four hundred อย่างเงี้ยค่ะ สี่โมง one thousand six hundred คือแบบเป็นพันสอง พันสาม พันสี่ อะไรเงี้ยค่ะ คืออ่านเป็นพันไปเลยค่ะ คือแบบไม่ต้องใส่จุดอะไร อันนี้คือก็ตลกไปอีกแบบนะคะ เป็นการอ่านเวลาของทหารอเมริกันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยได้ยินกันไหมที่พิมพ์แนะนำมาเลยว่าเล่าให้ฟังค่ะ แล้วยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็บอกกันด้วยนะว่าทุกคนอ่านกันยังไง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ